ฝาชีธรรมดาค่ะ นี่ค่ะฝาชีไว้ครอบอาหารนะคะ วันนี้จะมาพาทำ บุผ้าป้องกันแมลง แมลงวันนี่ค่ะเราตัดผ้าเราก็วัดศูนย์กลางก่อนนะคะว่าเท่าไหร่ เราก็ตัดผ้าเผื่อไว้นะคะทีนี้เราไม่ทำข้างนอกเพราะข้างนอกมันมีหูหิ้ว เราก็จะทำข้างในแทนนะคะ นี่ก็มาดามก็ตัดผ้าไปแล้วเป็นกลมๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดูให้มัน วันนี้ไม่เย็บจักรนะคะ นี่ค่ะก็เอาให้มันเสมอกันแล้วเอาอะไรทับลงไป มาดามก็จะเอาด้ายทับลงไป มันจะได้อยู่ตัวมันจะได้ เป็นกลมๆของมันนี้เราก็ดูว่า ผ้ารอบๆมันเสมอกันไหม ไม่เสมอเราก็ดึงให้มันเสมอ นะคะ เย็บป้องกันแมลงค่ะแมลง ถึงเราจะมีไอ้นี่ได้แมลงมันก็เข้าค่ะมันก็เข้าตามช่องต่างๆของเรานะคะ ทีนี้ มาดามก็จะเอาไอ้ที่เนี่ยค่ะที่กระดาษเนี่ยค่ะที่ล็อกกระดาษเนี่ยมาล็อกไว้ก่อน นะคะสี่ มันจะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมาเพราะว่าผ้ามันเป็นวงกลมแล้วมันจะลื่นหน่อยๆ แล้วก็จะล็อกไว้ สี่ด้าน ป้องกันไม่ให้ผ้ามันลื่นไปลื่นมานะคะ จะได้ทำง่ายๆหน่อยอุ้ย นี่เสียบไม่ได้ที่ แมลงเดี๋ยวนี้มันก็ฉลาดนะคะ มันหาทางเข้าจนได้ เราก็ต้องป้องกันมันไว้ อันนี้มันเล็กมันล็อกไม่อยู่ นี่ค่ะได้สีด้านแล้วก็เอามันออก นี่ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมด้ายไปแล้ว ได้แล้วนี่ค่ะ เราก็จะล็อกข้าง ข้างในไว้ก่อนนะคะ มันจะได้เป็นวงกลมเหมือนเหมือนตอนที่เรา เหมือนฝาชีว่างั้นเถอะมันจะได้เป็น กลมๆเหมือนกันผ้ามันจะไม่ทิ้งตัวลงมาใส่อาหารของเรานะคะ เราล็อกไว้ก่อน ล็อกให้มันอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยมาทำข้างนอก ล็อกแล้วก็มัดเลย อันนี้เป็นความคิดของมาดามคนเดียวนะคะ ของคนอื่นมาดามไม่รู้ เพราะว่าอันนี้มันประสบการณ์ของตัวเองโดยตรง ซื้อมาครอบแล้ว แมงวันตัวใหญ่เข้าไม่ได้ แต่ตัวเล็กเข้าได้ค่ะ ตัวเล็กกับกับแมงหวี่ค่ะ แมงหวี่มันเข้าได้ เปิดออกมานี่ผลไม้นี่แมงหวี่เต็มเลย เราก็เลยหาวิธีการ ผลปรากฏว่ามาดามก็คิดสำเร็จ ก็มัดไปสี่ สี่ สี่มุมนะคะ เราก็จะมาดูตรงที่เราล็อกไว้นะคะทีนี้ นี่ค่ะ ข้างนอกมันเราก็จะจับ จับจีบมันนิดนึง แล้วก็พับ พับให้มัน ให้มันตรงตรง ร่องพอดีนะคะ เราจะได้เย็บง่ายๆ ทีนี้ใช้มือค่ะ ไม่ใช้จักรไม่ได้แล้วงานนี้ หาร่องให้เจอ ก็เย็บเลย ใครไม่มีที่หนีบนั้นล็อกก็ใช้เอ ที่หนีบผ้าก็ได้ค่ะ ที่ที่หนีบผ้าล็อกเอา เราใช้ล็อกให้เพื่อมันอยู่เฉยๆ มันไม่ใช่ ก็เย็บเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ผ้ามันวนไปวนมาแล้วมันทำให้เรา เย็บยากนะคะ อันนี้มาดามเห็นผลแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่เห็นผล ทำแล้วเห็นผลแล้วนี่ก็เอาที่ล็อกพอเรามาถึงที่ล็อกแล้วก็ที่ล็อกออก แล้วก็เย็บต่อไปเรื่อยๆให้มันเสร็จแค่นี้แหละค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรยาก แต่ตรงที่จะป้องกันมันนี่นะเราต้องหาทางป้องกัน แมลงเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดนะคะมันไม่ได้โง่ เรามีฝาชี ป้องกัน แมลงแต่แมลงมันก็ซอกซอนเข้าจนได้ เราก็ต้องหา ทางป้องกันเอาผ้าบางๆหน่อยนะคะอย่าผ้าหนาเพราะว่าผ้าหนามันก็จะทำให้อาหารของเรานะเสียเร็ว มันก็จะร้อน เราทำผ้าบางหน่อยมันก็จะ อากาศมันจะได้ถ่ายเทได้ค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกนะคะเย็บผ้ามันต้องใจเย็นทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆใจร้อนมันก็ ไม่สวยแล้วก็ไม่เสร็จสักที ทีนี้ก็จะโมโหตัวเองนะทำไมมันไม่สวย เพราะความใจร้อนของเราเนี่ยค่ะเราอยากเสร็จเร็ว ทำปุ๊บอยากเสร็จปั๊บ ทุกคนใจร้อน มาดามก็เหมือนกันใจร้อนที่สุด เราทำเสร็จแล้วทีนี้แมงหวี่นะ ขอโทษด้วยนะแมงหวี่ เข้าไม่ได้เลยค่ะ ได้ เลาะแต่ข้างนอก ตอนแรกก็หาทางไม่ออกว่าจะทำยังไงดีกับมัน ตอนนี้หาทางออกแล้วค่ะ อึบอึบอึบเกือบ เกือบพลาดเกือบพลาด มันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะแต่ว่าต้อง เพราะว่ามันกลมๆนี่แหละค่ะมันจะทำ มันจะยากอีตรงกลมๆนี่แหละ เราไม่มีจักรเราก็ทำได้ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้จักรตลอดเวลา มาดามต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ ฉีดยาก็ จะปวดแขนนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับไข้ขึ้นค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป วันนี้ หยุดก็เลยมาทำ ให้อันนี้นึกขึ้นมาได้ว่า โอ้ เราน่าจะบอกนะ เพราะว่าบ้านเรานี่มันมีแมงวันเยอะใช่ไหมคะ แมงวันแมงหวี่นี่มาเต็มเลยแหละ นี่เราก็จะมาทำอันนี้ มันก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณแมงวันด้วยนะคะ กับคุณแมงหวี่ ถ้าเพื่อนๆทำตามมาดามนี่นะ แมงวันแมงหวี่ร้องไห้กันเกลียวเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่ครอบเห็นไหมคะ แมงวันจะเข้าไม่ได้เลย แมงหวี่ก็เข้าไม่ได้ตัวเล็กๆเข้าไม่ได้นี่ค่ะ จะสวยงามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ฝาชีค่ะ ผ้าบุฝาชี กันแมลงหวี่แมลงวัน ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Madam Kapi Tanner ขอบคุณค่ะ